กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสโนไวท์อยู่หนึ่งคน ซึ่งเขา หน้าดูเหวี่ยง วีน ต่างจากสโนไวท์ ในนิยายโดยสิ้นเชิง อยากทำความรู้จักเขามากขึ้นไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหน้าเป็นแบบเนี้ยจะกล้าถามไหม ทำหน้าดีๆหน่อยสิสโนไวท์เด็กกลัวหมดแล้ว สวัสดี ฉันชื่อสโนไวท์แหละ จะบอกก่อนเลยนะ ว่าหลายๆคนน่ะคงสงสัยกันใช่ไหม ว่าเจ้าชายอ่ะหลงรักสโนไวท์อย่างฉันน่ะได้ยังไง วันนี้ฉันก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆทุกคน ว่าฉันน่ะทำยังไง เสริมเสน่ห์ยังไง ให้เจ้าชายหลงรัก รวมไปถึงเจ้ากระจกวิเศษยังหลงรักข้าเลย ลองไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย ตอนแรกนะข้าก็ใช้ตัวนี้เลย เป็นของ Beauty People บี บี Cream รู้จักกันไหมล่ะ ไม่รู้จักกันละสิ งั้นเรามาเริ่มใช้กันเลย นี่เลยเห็นไหมว่าหน้าข้านั้นเนียนกริบมากเลย ขนาดเจ้าชายนะยังจับไม่ออกเลยว่าข้าแต่งหน้ามา ออกเลยนะ ตัวเนี้ยถ้าไม่มีใครใช้เนี่ยเอามากเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไปหาซื้อใช้กันเลย ที่ eveandboy อ่ะเขามีขายด้วยนะ ต่อไปนะข้าก็จะลงแป้งเลย ตัวนี้ไม่ต้องลง primer แล้วนะ เพราะว่าเขามี primer ในตัว ดีมากๆเลย แล้วมันยังช่วยกระจายแสงบนใบหน้าของเราให้ขาวกระจ่างใสด้วยนะ ต่อไปข้าก็จะเขียนคิ้วนะ ทำไมสโนไวท์ต้องเขียนคิ้ว เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า แต่สโนไวท์อ่ะไม่มีมงกุฎนะ สโนไวท์อ่ะใส่แค่โบสีแดงก็พอแล้ว เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่าข้าสวยไง ฮ่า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  ข้าว่าข้าเริ่มไร้สาระแล้วล่ะ ต่อไปนะข้าก็ใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นมัสคาร่านะ แต่ว่าข้าน่ะเอามาปัดคิ้ว เพราะว่าคิ้วของข้าจะได้เรียงเส้นสวยงามนั่นเอง เนี่ยเป็นเคล็ดลับของข้าเลยนะ รู้แล้วอย่าไปบอกใครล่ะ ต่อไปนะข้าก็จะมาลงเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นที่ทาตา มี pigment shimmer วิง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  รับรองเวลากระพริบตาปิ๊บปิ๊บเจ้าชายหลงรักแน่นอนเลย โอเค ต่อไปนะข้าก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตานะ รับรองปัดลูกนี้นะ ให้ขนตาดูหนางอนยาว รับรองดูมีเสน่ห์ฝุดๆเลย ที่ปัดขนตาตัวนี้นะ เป็นมัสคาร่าของ Beauty People นั่นเอง ใช้แล้วมันงอนหนามากๆเลย ต่อไปข้าก็จะมาลงตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะให้ความ shimmer ใต้ดวงตา ทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กลง แล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์ด้วยสีน้ำตาลกันเลย เพราะว่าเราจะไม่เขียนสีดำนะ ไม่งั้นละดุแน่นอนเลย ตาจะดูดุไปนะ ดูน่ากลัว แค่นี้ก็พอแล้ว ต่อไปนะข้าก็จะมาลงตัวนี้เลย ตัวนี้จริงๆเป็นลิปสติกนะ แต่ว่าข้ามาประยุกต์ปัดแก้มได้น่ะ เห็นไหมว่าหน้าเนี่ยใสขึ้นเลย แก้มก็จะดูละเลียขึ้นมา เหมือนกลีบดอกกุหลาบเลยอะ ต่อไปนะข้าก็จะมาทาลิปแหละ ลิปของข้าใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นลิปแท็กทูนั่นเอง ติดทนนานมาก ขนาดข้าโดนเจ้าชายจุมพิษนะ ยังไม่หลุดเลย คิดดู แค่นี้แหละเคล็ดลับการเสริมสวยของข้าให้เป็นสโนไวท์สวยแบบนี้รับรอง แค่นี้เจ้าชายก็หลงแล้วล่ะ ขอตัวไปหาเจ้าชายก่อนนะ บ๊ายบาย